เคล็ดลับทำเงินวันละ สามพัน ครับ โอ้โห ต้องมาฟังเลยนะฮะ เนื่องด้วยมีคำถามนอกรอบนะครับจากน้องคนหนึ่งนะครับ บอกว่าพี่คะหนูเห็นเขาแจกชุดทดลองแบบพี่เนี่ย แล้วเขามีรายได้วันละ สองหมื่น สามหมื่น วันละแสนก็มีเก่งสุดนี่คือวันละล้าน มันได้จริงเหรอคะ แล้วมันต้องทำอย่างไร เอาง่ายๆ วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับการทำเงินวันละ สามพัน ให้คุณฟังแล้วกันนะ ฟังให้จบ สาม นาทีนี้ครับ แล้วคุณจะเก็ตเลยว่ามันง่ายอย่างไร วิธีการที่เราทำอยู่นี่เราเรียกว่านายหน้าออนไลน์ก็เหมือนกับ TikTok Shop นี่แหละ TikTok Shop ตอนนี้มันกำลังดังมากใช่ไหมครับ ผู้คนกำลังมาที่ TikTok เนาะ มาขายสินค้าให้กับ TikTok และ TikTok ก็แจกคอมมิชชั่นให้กับทุกคน นั่นก็คือนายหน้าหรือ Affiliate นั่นเองนะครับ ส่วนที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่มีอาหารเสริมอย่างเดียวเลยนะครับ มากกว่า ห้าสิบ แบรนด์แค่นั้นเองนะครับ แต่วิธีการทำเนี่ยผมบอกทุกคนว่าเราเนี่ยต้องการให้ผู้คนเนี่ยเขาได้ทดลองก่อนนะครับ คือได้ได้ได้ทานตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็เลยมีวิธีการของเราว่า เอ้ย เราจะแจกก่อนนะ โดยการแจกฟรีเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ไป test สินค้าดูนะครับ เมื่อทุกคนได้ลองแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เฮ้ย มันดี สมมติว่าผมแจกไปร้อยคนเนาะ ผมแจกไปร้อยคน แล้วก็มีสิบคนที่แบบ เฮ้ย ทานแล้วดีจังเลย อยากทานต่อเนื่องจังเลย เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาสั่งซื้อที่ผมนะ เพราะเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปแล้ว เขาก็ซื้อของเขาเอง แล้วก็เงินคอมมิชชั่นมันก็เด้งมาที่ผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางครั้งมันเด้งมาจากไหนใช่ไหม ดังนั้นพอมันเด้งมาแล้วเนี่ย แสดงว่ามีคนซื้อสินค้าบนแอปพลิเคชัน ผ่านการแนะนำของเราตั้งแต่เราแจกไปตั้งแต่ครั้งแรก แล้วคนเหล่านี้นะฮะ เขาก็สามารถที่ซื้อไปได้เรื่อยๆ ซื้อไปเรื่อยๆ หมายความว่าเราต้องได้เรื่อยๆ แล้วคอมมิชชั่นล่ะ ผมก็เคยย้ำหลายๆที่เนาะ คอมมิชชั่นการเป็นนายหน้า Affiliate เนี่ย มันก็แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ที่เนี่ยเขาให้สูงเพราะอะไร เขาให้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ เพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ย เวลาเขาทานหนึ่งกล่องแล้วมาทานมาทานกระปุกแบบนี้นะฮะ นะ ผมได้เท่าไหร่ฮะ ผมจะได้สิทธิ์ของผมก็คือคอมมิชชั่นสามร้อย หกร้อย แปดร้อย นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ มันจะได้มากตั้งแต่ สามร้อย เป็นต้นไป แล้วคุณคิดดูว่าวันละ สามพัน นี่เท่าไหร่ ก็แค่ สิบ คน ถ้าเกิดผมแจกชุดทดลองไป หนึ่งร้อย คนผ่านโซเชียล และปรากฏว่า สิบ คนเนี่ยกลับมาซื้อคนละ หนึ่ง กระปุก หนึ่ง กระปุกแบบนี้ ผมได้กระปุกละ สามร้อย สิบ กระปุกผมได้เท่าไหร่ฮะ สิบ กระปุกได้ สามพัน และถามว่าวันหนึ่งทำได้ไหม ก็วันหนึ่งทำได้ สามพัน นี่ นี่แค่น้อยๆนะครับ ดังนั้นคุณจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้สมาชิกของเราเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็จะมีการแจก แจก แจก เพราะมันเป็นการวิธี วิธีการทำเงินที่ง่ายที่สุดนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีเสียภาษีอะไรเรียบร้อยเลย ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแอปพลิเคชันนะ มันสวยงามมากครับ และมันทำได้ง่ายมากๆเลย วันนี้เพียงทุกท่านเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ผ่านโค้ดนะฮะของผู้แนะนำเท่านั้นเอง แล้วไปกดรับชุดทดลองก่อน พอไปรับแล้วเนี่ยก็ยังมีสอนฟรีด้วยนะ ลองไปจิ้มดูนะครับว่า เฮ้ย ทำอย่างไร ไปที่หน้าโปรไฟล์ผมนะ ผมแนะนำทุกขั้นตอนนะครับ